วันนี้ลุงประสานจะพายายหน่อยไป ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต จะได้อะไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะคะ แซลมอน
ผมมัน310นี้320ต่างกันเลยนะ ตอนที่น้ำหนักใช่ป่ะ อันนี้คนละครึ่งนี้ อ่า
อันไหนที่มัน ไม่เยอะ
ทานดิบได้
เนี่ยเนื้อเสมอสองฝั่งสวย
เออ
เท่าไหร่ อ่า
ก็เนื้อมันสวยสองฝั่ง
เนี่ยร้านนี้ปลาแซลมอนสดมากเลย
เอาไปเลย
อย่างนั้นก็ได้เพราะ อย่างนั้นก็ได้
หั่นหรือเปล่า
ไม่ต้องหั่น
ไม่ต้องหั่น
เดี๋ยวเอาไปทำเอง มันจะได้ วันนี้ยายหน่อยจะทำส้มตำทะเล เวอร์มาร์เก็ต เนี่ยของโปรดเลยหน่อย จะมีหอย นี่ยายหน่อยจะดูหอย อันนี้หอยหวาน หอยหวานโล180มีปลา มีหัวปลาเก๋าด้วยโลเท่าไหร่เนี่ย150ต้มยำหัวปลาเก๋าก็อร่อย โหนี่กุ้ง เยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะโซนผลไม้
ปลาแซลมอน
นี่เท่าไหร่
365
365 365 บาท แพงเนาะปลาต่างประเทศเนี่ย
ไหนไม่ช่วยแม่ถือนะถือแต่โทรศัพท์
โซนนี้ผลไม้ นี่คือตลาดเวิลด์มาร์เก็ตค่ะ
ตอนหลูละ40 บาท
ฮะ ครึ่งหนึ่ง40 บาทลูกละ80มันก็ไม่แพง มีสตรอเบอรี่ เอามะเขือเทศถุงนึง
ถุงละ10 บาท อันนี้ถุงละ10 บาท
เอาเป็นถุงนี่แหละ
เป็นคนละครึ่งกันเลย
ตอนนี้ถูกละ10 บาทไม่ต้องคนละครึ่ง <laughs> นี่ผักไอ้เนี่ยที่แม่จะเอาไปกินกับส้มตำ
20 บาท
ไม่ใช่ ไอ้นี่นะเขาเรียกอะไรอะ
60 บาทเลยนะ
นี่ไม่ใช่ต้นเดียวหยิบพ่อหยิบมา
เนี่ย ตัวนี้60 บาท
นั่นน่ะไม่ใช่ไม่ถึง
นะคะ ผมก็ไหน
โลละ60 บาทจ้ะ
อ๋อนี่เหรอ
นั่นแบบนั่นน่ะ มันจะกรอบๆเนี่ยร้านนี้ร้านผัก
อันนี้เอาไหม ไม่เอา
เอาไปไหนก็แค่นั้นแหละ ผักสดร้านเนี่ยสดมาก
มะนาวมีแล้วยัง
มะนาวไม่มีแล้วแต่ว่า อะไรเนี่ย3 โล โลเท่าไหร่ โลละ 100
3 โล270โลละ100
ป่ะ แค่นี้ก่อน พ่อ เอาแครอทให้สักหัว หยิบเลย2 หัวก็ได้ไปผัด พอ มีมะนาว อันนี้ลูกค้าเขาจะจ่ายคนละครึ่งมันก็จะช้าหน่อย พ่อค้าเอามะเขือเหลืองให้10 บาทนะ จ้ะ มะเขือเหลืองให้อันเดียวกันนั่นแหละเจ้าเดียว
ถ่ายรวมกัน
มาด้วยกัน <laughs>
อ๋อมันไม่มีรอบเยี่ยมเลย
แค่เดียวกัน
รอบเยี่ยมเขา
ถั่วพูด้วยถั่วพู10 บาท
นี่อย่างนี้ต้องใช้เราชนะด้วย
ตลาดเวอร์นี่ของสะใจเลย มีเยอะ เนี่ยตลาดที่ยายหน่อยมาประจำก็คือเนี่ย ตลาดเวอร์ ป่ะ ครบละ <laughs> ป่ะ ได้ของครบละ ทีนี้เราก็กลับ ตลาดเวอร์นี่คนเยอะมาก เขาบริหารได้ดีนะตลาดเวอร์เนี่ย เพราะว่าคน เปิดไม่กี่ปีเลยค่ะ ของทะเลนี่จะอยู่เป็นโซน รถนี่จอดได้เป็นพันๆคันอะ ที่จอดรถสะดวกสบาย เดี๋ยวยายหน่อยจะถ่ายให้ดูว่าเนี่ย มีทุกอย่าง โดยลุงประสานเดินหารถละ จำจะไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างรถ เนี่ยคือเวิร์มาร์เก็ต เยอะมากเลย วาย แดดก็ร้อน เดินไกลนะกว่าจะถึง เนี่ยค่ะ มาถึงรถละ ให้ลุงประสานไปเข้าไปเซเว่นนะยายหน่อยไม่เข้าร้อน ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมาก เดี๋ยวจะรออยู่นี่รถ เดี๋ยวจะรออยู่ที่รถ เดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปตำส้มตำทะเลให้เพื่อนๆดู
อืม
ตอนนี้จะทำมาถึงบ้านแล้วค่ะ จะทำ ส้มตำปลาแซลมอน ใส่กระเทียมไปเลยเยอะๆ กระเทียมแล้วก็ พริกสองอย่างไปก่อน เดี๋ยวเราก็โขลก แต่สูตรยายหน่อยจะไม่มี สูตรยายหน่อยจะไม่ใส่ปลาร้า เพราะส้มตำทะเลนี่เราจะ ไม่ใส่ปลาร้า เราจะใส่มะนาวลงไป นี่นะคะมะนาว ใส่ไปเลยเบิดเปลือกเบิดเนี่ย เน้นเปรี้ยวหวานเค็ม สองลูก เนี่ยดูเครื่อง จะมี มะเขือเทศใส่ไปเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้มันถูกเราต้องใส่ไปเยอะๆ นี่มะเขือเหลือง ก็จะลง อันนี้น้ำมะขามเปียก ใส่ลงไป นี่คือน้ำตาลมะพร้าวมันจะหอม เราใส่ไม่เยอะ ใส่ไปนิดนึง เพราะในน้ำเคี่ยวมะขามมันก็จะออก อันนี้ผงเสริมความสวยความงามยายหน่อยต้องขาดไม่ได้ต้องใส่ แล้วก็น้ำปลา 2 3 3 จึ๊ก เรามาดูกันใกล้ๆเลย คกยายหน่อยนี่เรียกลูกค้านะ เสร็จแล้วก็จะ จะใส่มะละกอ ลงไป แครอท ตามไป แล้วก็กุ้งสด กุ้งสดคือพระเอก อันนี้แซลมอนคือนางเอก ต้องลงไป ยายหน่อยจะทำใส่ไม่เยอะ ไม่รู้ว่าคุณลุงประสาน จะกินกับยายหน่อยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยายหน่อยก็เลยต้องทำครกย่อมๆ เดี๋ยวนะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ ตำเราจะใช้คนคนคน คนให้เข้ากัน ก็เดี๋ยวยายหน่อยจะชิม ชิมดูก่อนว่า ต้องเสิร์ฟออกไปหน่อยก็ได้ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ความเปรี้ยวความหวานโอเค แค่นี้จบ มันนุ่มละลายในปากนะ วันนี้ยายหน่อยทำ2เมนู เดี๋ยวเรามาดู จัดจานไว้เรียบร้อย จะได้ไม่เสียเวลา เรามาดูกันใกล้ๆเลยเนี่ย วันนี้ยายหน่อยทำ2เมนูอันนี้ก็ แซลมอนจะกินกับ วาซาบิ โชยุ โฆษณาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ บัดนี้ก็ฮอดเวลากินแล้ว เดี๋ยวยายหน่อยสิ ลุงประสานเรา กินข้าวอิ่มเราบ่กินน้ำ เดี๋ยวยายหน่อยสิซิมเบิ่ง ว่าหันซิมแล้วล่ะรสชาติอร่อยมาก แซลมอน มื้อนี้ยายหน่อยเฮ็ด2เมนู อันนี้มะเขือเหลืองเลยค่ะ
อร่อยหรือเปล่าไม่หน่อย
อร่อย อร่อยแต่กินคนเดียว ใส่มือหรือเป็นยัง มันแซ่บอีหลีตัวละ ค่อยๆกินเนาะไม่ต้องรีบ คำที่สอง มันสิแซ่บตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายพุ่นละเด้อบัดนี้ ยายหน่อยสิค่อยๆกิน พอสิเฮากินไวๆแล้วเดี๋ยวมันสิจุก บางคนเพิ่นตำใส่อัน ใส่ปลาร้ามันสิบ่เข้ากันเลยค่ะ โดยส่วนตัวยายหน่อย ปลาร้ามันสิกินมันสิแห้งมันบ่ล่ะ มันก็สิกลบกลิ่นของแซลมอนที่หอมๆเนี่ย ไอ้หน่อยว่ามันบ่เข้ากัน เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง รสจะมีรสเปรี้ยวหวานเค็ม คำที่สาม อร่อย อร่อยจนช้อนร่วง ยายหน่อยสิตำแบบว่า เฮาสิตำครกน้อยๆ คันว่าอิ่มก็ตำใหม่ ถ้าไผสิกินยายหน่อยก็สมมุติว่าลูกสิ มักแซลมอนสุกยายหน่อยก็สิเอาไปลวกก่อน อันนี้ของแม่นี่ต้องสดๆ กินกับผักเข้ากัน อันนี้กุ้ง กุ้งนี่ก็สดดีค่ะ เราใส่กุ้งสด เขาสิใส่เส้นมะกอหน่อยๆ ใส่เครื่องหลายๆ เดี๋ยวสิซิมมัน ซิมมันปลาแซลมอนกับ วาซาบิ ใส่ ซอสลงไป แล้วเราก็คนๆไป หาเอาตอนมันๆ เหตุผลที่ยายหน่อยบ่ให้เขาแล่ให้อะ คือเวลายายหน่อยสิเฮ็ดส้มตำยายหน่อยต้องเอา เป็นตอนแบบเนี้ย หั่นเป็นลูกเต๋า มันกินแล้วมันสิเต็มปากเต็มคำดี อันนี้เราก็คลุกลงไป มันหอมหอม สำหรับคนที่ชอบ มันก็จะออกมันมันหอมหอม จัดแต่งตัวให้มัน แซ่บอีหลีพี่น้อง มันแล้วแต่ผู้มักหรอวะแต่ว่าพ่อใหญ่ภาษาเราบ่มัก เราบอกว่า จักมือเราสิอัน เราสิจุเนื้อยายหน่อยสิจุอันปลาแซลมอน ปลาแซลมอน มักคนละอย่างลุงประสานเรามักเนื้อ แต่ยายหน่อยมักปลามักหอย แซ่บ ขอกินแบบสบายๆก่อนมื้อนี้เมื่อยมาเบิดมื้อแต่มื้อเช้าน่ะ ใส่เบาะใส่ แล้วเรียบร้อยเที่ยงก็ไปซื้อของ อันนี้มากินตอนบ่ายเด้อบัด บ่ายแก่ๆสิบ่รีบบ่รอดแล้วเลิกแล้วงาน มื้อใหม่จังเฮ็ดใหม่มัน วันจันทร์พุ่นล่ะมื้อนี้วันเสาร์ ยายหน่อยจะกินแบบ มันสิมีมะนาวน้ำมะขามเปียกน้ำปลา คันไผว่าตำมัน ตำพวกเนี่ยล่ะไปใส่ปลาร้าบ่เข้ากันเลยสำหรับส่วนตัวยายหน่อยเนาะมันสิแบบมันกลบเกลื่อน กินมันน่ะกินปลาร้ามันสิ ถ้าเฮาตำปลาร้าเฮาก็ตำลาว ถ้าเฮาตำทะเลเฮาบ่ควรใส่ปลาร้า อันนี้เป็น ความชอบส่วนตัว สำหรับครัวยายหน่อย มือหยอมเอา ใส่น้ำมันสิฉ่ำๆ ผู้ใดอยากกินโทรมาล่วงหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวหน่อยสิเตรียมไว้ค่ะ คำสุดท้ายแล้วบัด คำสุดท้ายยายหน่อยสิเอาปนกันนะบัด เอากุ้งกับแซลมอนปนกัน เพราะว่าในนี้เบิดแล้ว ในนี้ปลาแซลมอนหมดแล้ว อืม อืม เครื่องตับเหลือแต่ผัก อันนี้กระเทียมดองนิดหน่อย แล้วก็ไข่เค็ม ประมาณวันที่ 15 มีนา เดี๋ยวเจอกัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยด้วยนะคะ ยายหน่อยกับลุงประสานก็จะสรรหาสิ่งที่แบบว่าดีๆ ให้ดีที่สุดมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ หลานๆทุกคน ดู สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย นี่ไข่เค็ม พอดีไปสุพรรณวันนั้นเจอไข่เป็ดไล่ทุ่ง ได้มาเลยมาทำไข่เค็ม สงกรานต์ได้กินแน่นอน